เอาใหม่เอาใหม่ป้าตุนป้าตุนถ่ายใหม่
อะไรอะเด็กข้างหลังนั่นน่ะ สิงสิง
ทาแป้งยัง
มาแล้ว
ทาแป้ง
ชัตเตอร์
ทาแป้งให้ดูกระจกไม่มีกระจก
เออมีให้พี่อยู่มา
ไม่มีกระจกโอ้โห
เอ้ย
หายไปทำไงวะอะไรกระจกอันเนี้ย
ใหม่ครับ
เอ้ยอันนี้อันใหม่อันเก่าพี่จำได้มันเป็นในนี่ว่า
อันนี้ 8แล้วเนี่ย
ไม่อันเก่าข้างหลังไม่มีแล้วการ์ตูนอ่ะ
เป็นโรงรีรี
อันเก่าข้างหลังการ์ตูนไม่มีแล้วก็เลยซื้ออันใหม่ อย่าบอกว่าแตกเลย
แฟนคลับแตกหมดอะ หายบ้าง
อ๋อซื้อเป็นโหลใช่ไหมซื้อมาเป็นโหลใช่ไหม
ไม่ครับซื้อเป็นอันครับ ซื้อเป็นโหลมันดูไร้ค่าไปหน่อย
เฮ้ยแต่ได้ยินว่าน้องซื้อให้ไปหลายโหลนะ
ฮะ
ได้ยินว่าน้องซื้อให้ไปหลายโหล
เมื่อไหร่ไม่เห็นมีเลย
อะไรอ่ะทำหายอะดิ อะไรอ่ะ อะไรแม่
ว่าเราเตี้ย
แบบว่า
บายบายไง
เตี้ยเตี้ยเตี้ย อะเหรอนึกว่าบอกว่าเตี้ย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 
ยอมรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แกล้งน้องแกล้งน้อง
สวัสดีค่ะ ขาใหญ่แล้วนะคะออกกำลังกายเยอะๆนะคะ บ๊ายบายนะคะ